สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันพระที่ 14 กันยายน 2564 นะครับ เช้านี้ได้มาไหว้พระ และพร้อมทั้งไหว้พี่ไอ้ไข่ หรือว่าไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ พร้อมทั้งจุดธูป เดี๋ยวท่านสังเกตนะครับว่าเทียนที่กำลังมอดอยู่ในขณะนี้ จะมีเลขอะไรปรากฏบ้าง เพราะว่าอีก2 วันก็จะหวยออกแล้ว เรามาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับเพื่อโชคดี พี่ไอ้ไข่จะให้โชคให้ลาภ ลองดูนะครับ เช้านี้ก็เลย จุดธูป นะครับบอก พี่ไอ้ไข่ ให้โชคให้ลาภคนที่เข้ามาชมกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับลองดูด้วยครับว่า จะมีโชคมีลาภกันหรือเปล่านะครับกับคลิปนี้ วันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่ง เป็นวันอังคาร ที่ 14 กันยายน 2564 นะครับ ซึ่งตรงกับวันพระ วันนี้ก็เลยได้มีการ ไหว้พระพร้อมทั้งไหว้พี่ไอ้ไข่ ที่ได้ ทำหิ้งไว้ พร้อมทั้งเช้านี้ได้มีการจุดธูป ลองดูสิครับว่าธูปที่กำลังมอดอยู่ในขณะนี้ พี่ไอ้ไข่จะให้โชคให้ลาภเป็นเลขอะไร เรามาลุ้นดูนะครับตอนนี้ออกมาหนึ่งเลขแล้ว ท่านก็คงจะเห็นนะครับ ลองดูดิครับว่าเลขต่อไปที่พี่ไข่จะให้นั้น เป็นเลขอะไร ต้องค่อยลุ้นกันนะครับ วันนี้ก็เลยมา ให้ท่านได้เห็นกัน ว่า วันนี้ ที่ท่านเข้ามาดูนั้น จะมีโชคมีลาภกันหรือเปล่า ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการ ถ่าย ช่วงที่ พี่ไข่ กำลัง ให้โชคให้ลาภอยู่นี้ จากธูปที่ได้จุด บอกพี่ไข่ ขอโชคขอลาภกัน เลขที่หนึ่งได้ออกมาให้ท่านได้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นเลขอะไร ส่วนเลขที่สองนั้นก็กำลังจะปรากฏให้ท่านเห็นอยู่ ลองสิครับว่าจะเป็นเลขอะไร ตัวที่สอง จากการที่ได้บูชาพี่ไข่ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่ง เป็นวันที่ 14 กันยายน 2564 นะครับ ซึ่งก็ตรงกับวันพระ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสบายๆ อีก 2 วันก็จะมีการหวยออก จะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกัน แต่ก็อย่าเล่นกันเยอะนะครับ เพราะทุกอย่าง แล้วแต่โชค แล้วแต่ลาภ แล้วแต่วาสนาของแต่ละคน เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เอามาให้ดูนั้น ก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านลองเล่นกันดู แต่ไม่ต้องเยอะนะครับ อันนี้ถือว่าโชคใครโชคมัน วันนี้ก็เลยบูชาพี่ไอ้ไข่ พร้อมทั้งจุดธูป ตอนนี้ธูปที่จุดอยู่ก็กำลังมอด พร้อมทั้งเลขที่จะปรากฏให้ท่านเห็นอยู่ เรียกว่าเป็นโชคของใครของมันนะครับ ตรงนี้ ถูกหรือไม่ถูกแล้วแต่บุญวาสนานำพา วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการถ่ายช่วงบูชาให้ท่านได้ชมกัน ลุ้นเลขกันแบบสดๆ กันตรงนี้ เพื่อจะโชคดี ถูกเลขเด็ดที่พี่ไอ้ไข่ให้ ในช่วงกลางปี กลางเดือนกันยายน ตอนนี้เลขที่ 2 ก็กำลังปรากฏให้เห็นอยู่ ท่านก็คงจะเห็นกับตานะครับว่าเลขที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านั้นเป็นเลขอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าอย่างมงายนะครับ คือเรียกว่าถ้าถูกก็ถือว่าเป็นโชคดีที่พี่ไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภ ถ้าไม่ถูกก็ถือว่ายังไม่ใช่โชคของเรา หรือว่าดวงของเรานะครับ อันนี้ไม่ส่งเสริมให้เล่นจำนวนเยอะนะครับ เล่นพอหอมปากหอมคอ เสี่ยงดวง เพื่อสนุก ดูซิว่าวันนี้พี่ไอ้ไข่ให้เลขท่านที่จะไปเล่นกันในวันที่ 16 กันยายนนี้จะตรงหรือเปล่า วันนี้ก็ถือว่าถ่ายทอดตรงนี้เพื่อให้ท่านได้ชมกันแบบสดๆ รอลุ้นกันไปแบบเต็มๆ แล้วแต่โชคแต่ลาภนะครับ ตอนนี้เลขที่ 2 ก็ปรากฏให้ท่านเห็นแล้ว ก็รู้นะครับว่าเลข 2 ตัวที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านั้นเป็นเลขอะไร รู้แล้วใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คงจะต้องหยุดการแพร่ภาพให้ท่านได้ชมเพียงเท่านี้ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับที่เข้ามาชม แต่อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ โชคดีทุกคนครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ